ครับ ชื่อเด็กชายธนวัฒน์ ตั้งใจ ชื่อเล่นชื่อน้อง Salmon อยู่ชั้นอนุบาล 3/2 ครูประจำชั้นชื่อฝนนะครับ จะมาอ่านหนังสือ อ่านให้แม่ฟังครับ บอโอ ทอบท ทอ อี ที แม่ ที่เลข 24 ไทย เดือน 1 ปีมี 12 เดือน 1 มกราคม 2 กุมภาพันธ์ 3 มีนาคม 4 เมษายน 5 พฤษภาคม 6 มิถุนายน 7 กรกฎาคม 8 สิงหาคม 9 กันยายน 10 ตุลาคม 11 พฤศจิกายน 12 ธันวาคม 1 2 3 นะ บอโอ ทอ โอ ทอ อี ที แม่ ที่เลข 22 ไทย สัตว์ ฉันเห็นช้างตัวโตกว่าม้า ฉันเห็นม้าตัวโตกว่าหมู ฉันเห็นหมูตัวโตกว่าแมว ฉันเห็นแมวตัวโตกว่าตุ๊กแก ฉันเห็นตุ๊กแกตัวโตกว่าจิ้งจก ฉันเห็นจิ้งจกตัวโตกว่าแมลงวัน ฉันเห็นแมลงวันยกมือทันควันไล่มันทันที